ครับสวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับก็มื้อนี้ครับเป็น มื้อกักตัววันที่เก้าครับพี่น้องครับ มื้อนี้ก็วันที่เก้าเนาะครับเนาะ ก็ ตอนนี้ก็แปดนาฬิกานะครับแปดนาฬิกาเศษๆครับก็คือเก่าครับพี่น้องครับเช็ค เช็คไข่คือเก่าครับ ชงกาแฟ เช็คไข่ ทุกทุกเช้าครับอาจจะต้อง ส่งแบบนี้ทุกเช้าครับพี่น้องครับ น้ำกันเหลืออยู่ อ่า สิบสองสามสามสิบหกเหลืออยู่สี่สิบขวดครับพี่น้องครับ สี่สิบขวดอีกจากมือเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่ อีกหกมือครับหกหกรวมรวมทั้งมือนี้ครับ คลิปกำลังจะถ่ายอยู่นี่ครับ ก็คลิปนี้แหละครับพี่น้องครับก็อีกหกมือครับ ก็อีกบ่ดนครับผม โอ้เดี๋ยวเช็คผลไข่ก่อนนะครับเนาะ ผลไข้กัน สามสิบห้าครับพี่น้องครับ ทุกมือก็จะเป็นแบบนี้ครับพี่น้องครับ ก็ต้องมีการตรวจ วัดไข้สู้มือครับ สำหรับผู้ที่มา ครับพี่ๆน้องๆเฮาเพิ่นก็ถามมาหลายเนาะครับเนาะว่า อ่า เพิ่นอยู่ต่างประเทศบัดนี้เพิ่น มากักตัวนี่เพิ่นจะฟรีหรือเปล่านะครับ อันนี้เพิ่นก็ ถามมาหลายเนาะครับเนาะ ผมก็ได้มี พี่ท่านหนึ่งนะครับเพิ่นก็ แสดงความคิดเห็นมานะครับเพิ่นว่าถ้า ถ้าคนไทยเฮาถือพาสปอร์ตไทยนะครับที่ไปอยู่ต่างประเทศนะครับที่ยังบ่ทันได้ย้ายไปเป็นคนทางประเทศอื่นนะครับ ที่มีพาสปอร์ตไทยนะครับผมว่า กักตัวฟรีครับพี่น้องครับ เพิ่นว่ามาจังซั่นเนาะครับเนาะ อันนี้ผมก็บ่รู้นะครับอันนี้ก็ อันนี้ก็ถ้าผู้ใดรู้รายละเอียดจริงๆนะครับ ที่ถือพาสปอร์ต ที่บ่แม่นคนไทยนะครับที่บ่แม่นพาสปอร์ตไทยนะครับเป็นพาสปอร์ตที่ อาจจะอยู่ทางอังกฤษเยอรมัน สวีเดนอย่างต่างๆนะครับยุโรปหรือทางอื่นนะครับก็คือ อ่าลองอ่าบอกกล่าวกันได้ครับพี่น้องครับ ครับก็เดี๋ยวไปเบิ่งทางนอกครับเบิ่งบรรยากาศทางนอกจักหน่อย แดดดีคือเก่าครับพี่น้องครับ วันนี้โอ้ทะเลสวยครับพี่น้องครับอากาศ อาบนาไปเที่ยวทะเลครับ ผู้คนก็ตามที่ผมเหลียวเบิ่งก็ มีพอสมควรนะครับที่ อ่าแถวแถวริมหาดนะครับก็จะมีกางเต็นท์กางหยังนี่แหละครับมีร้านค้ารถเข็น แต่ว่านักท่องเที่ยวก็จะบ่หลายเต็มที่ปานใดครับ จากที่การเบิ่งก็ บ่ค่อยหลายครับพี่น้องครับ อากาศเช้านี้ครับพี่น้องครับช่วงเช้า เดี๋ยวไปเบิ่งอาหารเช้าครับพี่น้องครับตอนนี้ก็แปดนาฬิกาแล้ว เบิ่งว่า มีเมนูหยังเนาะครับเนาะมื้อนี้เนาะ เมื่อคืนนี้ก็นอนดึกแหน่จังหน่อยครับเบิ่งบอลไทยเนาะครับเนาะ เสียดายครับ ก็เสียดายอยู่ครับเมื่อคืนนี้เมืองบอลไทยนำสองลูกครับแต่ว่าก็ถือกับเพิ่นตีเสมอเนาะครับ ก็เป็นจังซี่แหละครับเกมกีฬาเนาะครับเนาะ มีแพ้มีชนะมีเสมอ คือชีวิตคนเฮาล่ะครับมีสุขมีทุกข์นะครับ มีทั้งสุขมีทั้งทุกข์ ปะปนกันไปครับพี่น้องครับ แต่ก็ต้อง สู้ชีวิตกันไปคือเก่า บ่ท้อบ่แท้นะครับ ครับนี่ครับเป็นเมนูเช้านี้ครับผม เดี๋ยวเปิดให้พี่ๆน้องๆเบิ่งเนาะครับเนาะ ผมบ่ค่อยรู้ชื่อเมนูเด้อครับเด้อพี่น้องเด้อผมก็บางเทื่ออาจจะ เว้าผิดเว้าถูกก็ขออภัยนะครับเด้อพี่น้อง นี่ก็จะน่าจะเป็นไก่ครับพี่น้องครับ แต่ชื่อแท้ๆผมบ่รู้นะครับ น่าจะเป็นไก่ทอดแล้วก็จะมีสลัดนะครับนี่ครับเป็นผัก ครับจะมีผักกะหล่ำปีมีแครอทครับพี่น้องครับ อาหารเช้ามื้อนี้ครับเมนู ก็เดี๋ยวจะลองกินเบิ่งเนาะครับเนาะ ที่รู้ๆครับเป็นไก่ทอดนะครับพี่น้องครับ เป็นไก่ทอดแน่นอน แต่ชื่อเป็นทางการบ่รู้ครับ คือคือคลิปก่อนนั่นก็ผัดไก่นะครับ ผัดไก่มะม่วงหิมพานต์บ่ครับอันนั้นเป็นชื่อแท้ครับผมก็ <laughs> ผมก็จัก เมนูหยังของผมบ่รู้นะครับก็คือบ่ค่อยรู้ชื่อปานใดนะครับ อันนี้ครับพี่น้องครับ ตอนไก่ครับ ครับนี่ครับเมนูเช้านี้ครับผม อาหารเช้านะครับ สำหรับมื้อนี้ก็ เดี๋ยวชิมเบิ่งนะครับเนาะ อืม ตอนเช้าส่วนมากผมจะกินบ่เบิด โอ้แซ่บครับ มีกะหล่ำปีสีม่วงนะครับมี แครอทนะครับ อืม น้ำจิ้ม น้ำจิ้มก็แซ่บครับเปรี้ยวๆนิดนึง ช่วงเช้าส่วนมากผมก็จะเหลือข้าวไว้ครับ เพราะว่าช่วงเช้าจะจะกินบ่ค่อยหลายครับพี่น้องครับ กินได้บ่ค่อยหลายตอนเช้า นี่ครับก็จะมี ผักสลัดครับแล้วก็มีมีซอส สลัดด้วย <coughs> มีซอสครับซอสก็ ซอสกระแซ่บครับเป็นออกเปรี้ยวนิดนึงนิดนึงครับ อืม แซ่บครับ
สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องๆผู้ชมครับผม อ่าในคลิปนี้ครับ เราดอนจะพาพี่น้องๆนะครับมา หาอยู่หากินนำกันครับพาเที่ยวแซ่บ
กลมๆนะคะ ก็ยังเป็นอยู่มันก็กลมๆ
ยามเว้นก็กินข้าวกินน้ำตอนเช้าแล้วก็ อ่า เบิ่ง YouTube หมู่นะครับพี่ๆน้องๆที่ทำช่องนะครับแล้วก็ตอบคอมเมนต์พี่ๆน้องๆพร้อมนะครับ ก็แป๊บเดียวก็ อ่าม่อมค่ำแล้วครับพี่น้องแล้วก็ถ่ายคลิปถ่ายหยังไปนำครับแล้วก็ตัดต่อ ตัดต่อคลิปครับ ก็บ่ ก็ถือว่าโอเคครับผมอ่า มีกิจกรรมเฮ็ดตลอดเนาะครับเนาะ
นะครับจะเข้าบ้านครับ ที่แรกครับ ประมาณนี้นะครับ ที่ครั้งหนึ่งพอดีครับ ครับ ครับ ท้ายนี้นะครับครับ ขอเอ่อ ขอบคุณนะครับพี่น้องที่เข้ามาติดตามรับชมเป็นกำลังใจมาโดยตลอดนะครับ ว่า คนเก่าหรือว่าคนใหม่นะครับ ขอบคุณจากใจนะครับบ่าวอุดรครับ ขอให้พี่น้องๆปราศจากโรคโควิดนะครับที่กำลังกำลังระบาดอยู่ใน ไทยตอนนี้นะครับ ขอให้พี่น้องๆนะครับ ปลอดภัยนะครับผู้ใดที่เป็นอยู่ก็ขอให้หายครับผู้ใดที่บ่เป็นก็ขอให้ดูแลสุขภาพเจ้าของผู้ใดมาไสก็
ก็ในคลิปนี้ก็ บ่าวโชคนะครับโชคชัยอินไทยแลนด์ก็ขอบคุณพี่ๆน้องๆครับคือเก่าครับที่ ติดตามรับชมนะครับ ให้กำลังแรงใจตั้งแต่มือแรกนะครับจนฮอดมือที่เก้าก็หวังว่าพี่ๆน้องๆจะติดตามให้กำลังใจ บ่าวโชคนะครับ ไปฮอดบ้านนะครับก็จับจักสิไปเฮ็ดหยังนะครับพี่น้องก็ติดตามรับชมเบิ่งเนาะครับเนาะ ช่วงนี้ก็คือว่าครับพี่น้องครับถ้าจะให้ลงทุนหยังก็ คือสิบ่ทันได้กล้าเฮ็ดหยังหลายนะครับอาจจะเป็นปีนี้อาจจะเป็น ปีนี้ก็เดือนมิถุนาแล้วเนาะครับเนาะอาจจะเป็นช่วงทดลองครับจะเฮ็ดหยังก็ต้องเฮ็ดน้อยๆไว้ก่อน พอเฮ็ดแล้วได้ผลดีเฮาจังค่อยขยายนะครับประมาณนั้นครับ คลิปนี้ก็ขอบคุณพี่ๆน้องๆครับ ก็ไว้พ้อกันคลิปหน้าเนาะครับเนาะ ก็ขอให้พี่ๆน้องๆอยู่ดีมีแฮงคือเก่าครับพี่น้องครับปลอดภัยจากโรคภัยทั้งเบิดครับพี่น้องครับ คลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ อยู่ดีมีแฮงครับพี่น้องครับ